หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณปี พุทธศักราช 2566 ตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุด ที่กค 0402.5 ว 34 ลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 การดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ 1. พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช 2561 มาตรา 43 การขอเบิกเงินจากคลังตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณใด ให้กระทำได้แต่เฉพาะในปีงบประมาณนั้น ในกรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินจากคลังได้ภายในปีงบประมาณ ให้ขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังได้เฉพาะในกรณี ที่หน่วยรับงบประมาณได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ และได้มีการกันเงินไว้ตามระเบียบเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินจากคลังแล้ว การขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังตามวรรคสองให้ขยายออกไปได้อีกไม่เกิน 6 เดือนของปีงบประมาณถัดไป เว้นแต่มีความจำเป็นต้องขอเบิกเงินจากคลังภายหลังเวลาดังกล่าว ให้ขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เพื่อขอขยายเวลาออกไปได้อีกไม่เกิน 6 เดือน 2. ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พุทธศักราช 2562 ข้อ 7 ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติ หรือไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดในระเบียบนี้ ให้หัวหน้าหน่วยงานรัฐนั้น ขอหารือเพื่อให้กระทรวงการคลังวินิจฉัย หรือขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง แล้วแต่กรณี หรือให้กระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติในการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติ ข้อ 105 หน่วยงานของรัฐใดได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ และมีวงเงินตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป หรือตามที่กระทรวงการคลังกำหนด กรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินไปชำระหนี้ได้ทันสิ้นปีงบประมาณให้ขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีต่อไปได้อีกไม่เกิน 6 เดือนของปีงบประมาณถัดไป เว้นแต่มีความจำเป็นต้องขอเบิกเงินจากคลังภายหลังเวลาดังกล่าว ให้ขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เพื่อขอขยายเวลาออกไปได้อีกไม่เกิน 6 เดือน งบประมาณพุทธศักราช 2566 กรณีมีหนี้ผูกพันทุกรายการไม่กำหนดวงเงิน ใช้จ่ายได้ถึง 30 กันยายน 2567 1. การขอขยายเวลาการเบิกจ่ายเงินให้หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานผู้เบิกแทน List Confirm PO และหรือเอกสารสำรองเงิน ทุกประเภทที่ได้รับอนุมัติให้ขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณ ในระบบ New GFMIS Thai หากไม่ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนด งบประมาณดังกล่าวต้องถูกพับไป 2. ให้หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานผู้เบิกแทนดำเนินการตามข้อ 1 ให้แล้วเสร็จภายในเวลา 16:30 น.ของวันที่ 29 มีนาคม 2567 3. ตรวจสอบผลการพิจารณาขยายเวลาการเบิกจ่ายในระบบ New GFMIS Thai โดยสถานะเอกสารอยู่ในสถานะ 32 หมายถึง หน่วยงานต้นสังกัดดำเนินการยืนยัน Confirm หากหน่วยงานใด ไม่ได้ดำเนินการภายในระยะเวลาดังกล่าว จะถือว่าการขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณนั้น เป็นไปด้วยความถูกต้อง 4. กรณียกเลิกรายการ Confirm ในระบบ New GFMIS Thai ให้ทำหนังสือถึงกรมบัญชีกลาง กองบริหารการรับ จ่ายเงินภาครัฐ ก่อนวันที่ 29 มีนาคม 2567 ทั้งนี้ให้หน่วยงานของรัฐ เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ให้แล้วเสร็จ ภายในวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน 2567 เพื่อไม่ให้งบประมาณต้องถูกพับไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู 042312410